สวัสดีครับพบกับช่อง aen อีกแล้วนะครับวันนี้ผมมีเรื่องจะแจ้งเตือนภัยนะครับสำหรับรถที่ติดแก๊สนะฮะถ้าท่านละเลยนะครับตรงนี้นะไม่ได้ทำนะครับอาจจะต้องเสียเงินหลักหมื่นเลยก็ได้นะครับแต่ก่อนไปดูนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ อย่างหนึ่งนะครับนะเราต้องไม่ใช้แก๊สในการสตาร์ทนะครับเช่นบางคันเนี่ยบางคนเนี่ยติดนิสัยนะครับแก๊สยาวเลยแก๊สคิดว่ามันประหยัดแล้วนะแก๊สสตาร์ทแก๊สสตาร์ทก็แก๊สดับก็ด้วยน้ำมันนะครับนะหรือใช้น้ำมันสักพักนะครับ แล้วจึงสับเป็นแก๊ส แล้วทำไมล่ะทำไมถึงเป็นเช่นนั้นนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าแก๊สเนี่ยมันเป็นเชื้อเพลิงแห้ง จี วี ทั้ง แอล พี จี เลยครับนะเป็นเชื้อเพลิงแห้งนะครับพอเชื้อเพลิงแห้งปั๊บเนี่ย ในนึกถึงในกระบอกลูกสูบนะครับนะซึ่งทำงานเนี่ยเขาออกแบบมาสำหรับ จะต้องมีของเหลวบ้าง นะครับนิดๆหน่อยๆนะ ต้องนึกภาพก่อนนะครับนึกภาพในกระบอกสูบนะครับนะในกระบอกสูบเนี่ยปกติจะทำงานด้วยน้ำมันนะครับซึ่งเป็นเชื้อเพลิงเปียกนะด้วยการฉีดการอะไรก็แล้วแต่ละครับนะเพราะฉะนั้นการขึ้นลงชักขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงนะครับนะมันจะมีน้ำมันคอยหล่อเลี้ยงนะนิดๆถึงนิดหน่อยก็ก็มีผลครับนะทีนี้พอเราไปใช้เชื้อเพลิงแก๊สนะครับเชื้อเพลิงแก๊สเนี่ยมันเป็นแก๊สแห้ง นะเป็นสารแห้งนะครับเป็นเป็นไอนะครับอยู่ในรูปของก๊าซนะ ทีนี้เนี่ยพอพ่นเข้าไปเลยนะครับพ่นเข้าไปตรงๆตรงคอยดีนะครับนะมันก็เข้าไปในกระบอกสูบทีนี้เจ้ากระบอกสูบเนี่ยไม่มีน้ำมันเลย นะไม่มีน้ำมันช่วยหล่อเลี้ยงเลยนะครับนะมันก็ให้ทำให้อัตราการสึกหรอเร็วเช่นพวกวาล์วนะครับสังเกตดูว่ารถแก๊สเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องวาล์ว นะครับการเราจะต้องตั้งวาล์วบ่อยๆนะฮะวาล์วจะสึก เร็วมาก นะครับจริงๆก็ไม่เร็วมากหรอกครับมันต้องตั้งทุกๆประมาณ หนึ่งแสนโลนะควรจะเอาเข้าศูนย์ไปตั้งทีนึงหรือว่าเอาไปร้านที่ไว้ใจนะครับนะส่วนใหญ่เข้าศูนย์เนี่ยพอเข้าศูนย์บริการเนี่ยพอว่ามีแก๊สปั๊บเขาไม่ค่อยสนใจเราเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็เอาเข้าไปเข้าไปอู่นะครับนะเอาไปให้เขาตั้งวาล์วให้อะไรให้นะครับนะประมาณสักแสนโลตั้งทีนึง นะครับคราวนี้เราก็จะใช้ได้งานได้ยาวไปเรื่อยๆเลยนะครับนะแต่ว่าเคล็ดลับอย่างหนึ่งเลยนะครับนะก็คือใช้น้ำมันให้บ่อยใช้น้ำมันให้บ่อยเลยนะครับนะเท่าที่เท่าที่เราจะนึกออกเลยนะครับเช่นสตาร์ทอะไรเงี้ยสตาร์ทกันด้วยน้ำมันแล้วค่อยสับเป็นแก๊สนะ แต่ว่า น้ำมันที่เติมลงไปนะครับน้ำมันที่เติมไว้ในถังนะต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับ ถ้าไม่ค่อยขับนะเติมเบนซินล้วนนะครับเบนซินที่ไม่ใช่โซฮอล์นะครับที่ไม่มีแอลกอฮอล์ผสมนะนะแต่ถ้าใช้บ่อยๆใช้รถบ่อยทุกวันเลยอะไรเงี้ย ก็เติมเป็นโซฮอล์ได้นะครับแต่อย่าเติม อี ยี่สิบ นะครับนะ อี ยี่สิบ เนื่องจากปริมาณตัวแอลกอฮอล์เนี่ยมันค่อนข้างเยอะ นะแล้วมันอาจจะมีปัญหาเรื่องพอแช่ถังนานๆเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องกัดสายกัดอะไรนะโดยเฉพาะรถเก่าๆนะครับนะ เพียงเท่านี้นะครับ เพียงท่านทำเท่านี้เป็นประจำนะทำอย่างนี้เป็นประจำเลยนะครับนะจะทำให้ท่านหลีกเลี่ยงการเสียเงินนะครับ เป็นหลักหมื่นได้อย่างสบายเลยนะครับนะแต่ว่าวาล์วนะครับต้องย้ำไว้เลยนะครับ ต้องเอาไปตั้งทุกๆแสนโลนะครับ ขอบคุณครับ